ขณะที่รถไฟจอด เขาเหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังโทรศัพท์เสร็จแล้วก็ทุบโทรศัพท์ แล้วโยนลงถังขยะ ในฐานะตำรวจเก่า การกระทำที่ผิดปกตินี้ทำให้เขาเอะใจ คนนั้นสวมหมวกปิดบังใบหน้าอย่างมิดชิด หน้าเหมือนคนเอเชียใต้ แต่คนนั้นเดินไปไกลแล้ว เขาไม่ควรยุ่งเรื่องของคนอื่นมากเกินไป เพราะเขายังอยู่กับลูกๆ รถไฟออกตัว เขาอ่านหนังสืออยู่พักหนึ่ง แต่ใจยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ลึกๆ ตอนนั้นเขาสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านไป เป็นพนักงานต้อนรับบนรถไฟ เธอหยุดอยู่ข้างหลังชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคนเอเชียใต้ เฝ้าดูอยู่ห่างๆว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อพบว่าเขาไม่มีพิรุธอะไร เธอก็เดินจากไป หลังจากนั้น เธอยืนอยู่หน้าห้องน้ำห้องหนึ่ง เคาะประตูเบาๆ แล้วถามเสียงเบาๆ ขอโทษนะคะ ขอถามหน่อยค่ะว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่มีเสียงตอบรับจากข้างใน เธอกลับมาทันที สีหน้าของเธอแสดงถึงความตื่นตระหนก ฝีเท้าของเธอเร่งรีบ สัญญาณต่างๆเหล่านี้ทำให้ตำรวจยืนยันว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง ช่วยดูแลลูกของผมสักครู่ได้ไหมครับ ผมจะกลับมาทันที ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับผมจะกลับมาทันที ผมคือสารวัตรเดวิดบาร์จากสำนักงานตำรวจนครบาลลอนดอน เกิดอะไรขึ้น คุณได้รับข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับชายเชื้อสายเอเชียอายุ 20 กว่าใช่ไหม คุณรู้ได้ยังไง ฉันเห็นคุณกำลังมองคนในตู้ของฉันอยู่ เขาไม่เป็นไรหรอกแต่ฉันเห็นคนน่าสงสัยที่สถานีมัสตัน ฉันไม่รู้ว่าเขาขึ้นรถมาหรือเปล่า แต่ถ้าเขาขึ้นมาเขาอาจจะอยู่ในห้องน้ำนั้น ฟังนะฉันเป็นผู้บัญชาการปฏิบัติการภาคสนามหน่วยคุ้มครองบุคคลสำคัญ แผนคืออะไร พนักงานรถไฟพาดาเวิร์ดเข้าไปในห้องควบคุม เพื่อชี้แจงสถานการณ์ ปรากฏว่าข่าวกรองแจ้งว่าอาจมีคนร้ายฆ่าตัวตาย พร้อมระเบิดบนรถไฟ ตอนนี้คำสั่งจากเบื้องบนคือ ให้จอดรถที่สถานีร้างข้างหน้า ตำรวจจากหน่วยปฏิบัติการอาวุธพิเศษ ได้เข้าประจำการอยู่ที่นั่นแล้ว เดี๋ยวพวกเขาจะขึ้นมาจัดการ เราจะถึงอีกนานไหม 7 นาที เขาจะไม่จุดระเบิดในห้องน้ำหรอก เขาจะไปที่ตู้โดยสารเพื่อเพิ่มความสูญเสียให้มากที่สุด เห็นพนักงานรถไฟตกใจ เดวิดถามชื่อพนักงานรถไฟ และจดหมายเลขโทรศัพท์ของเธอไว้ ฉันต้องรายงานเรื่องนี้ของคุณ รายงานไปเลย เดวิดเดินกลับไป แล้วหยุดอยู่ข้างๆลูกๆ เห็นว่าพวกเขานอนหลับกันหมดแล้ว เขาจึงขอร้องผู้หญิงที่อยู่ข้างๆ ช่วยดูแลเด็กๆให้สักครู่ หลังจากได้รับอนุญาต เขาก็เดินไปข้างหน้า เดวิดมาถึงห้องน้ำที่ถูกล็อกอยู่ ฉันเอาหูแนบประตูฟังเสียงข้างใน ไม่มีเสียงอะไร เขาเดินออกไป 2-3 ก้าว แล้วโทรหาพนักงานต้อนรับบนรถไฟ ฮัลโหล ฉันไม่สามารถปล่อยให้เขาออกมาได้ บนรถไฟคันนี้มีผู้โดยสารอยู่มากมาย ลูกของฉันก็อยู่ด้วย อะไรนะ ถ้ารถยังวิ่งอยู่คุณปลดล็อกประตูได้ไหม ฮัลโหล ขบวนรถไฟเข้าสู่เขตอุโมงค์ ในเวลานั้น เดวิดเริ่มตกใจกลัว ความรู้สึกอึดอัดทำให้เขาอึดอัดอย่างมาก แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ใจสั่นเหงื่อแตก เร็วเข้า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  ฉันพูดไปเมื่อกี้คุณเข้าใจไหม อีกแค่ไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วเราอย่า ถ้าเขาสัมผัสได้ว่ารถไฟเบรกเขาก็รู้ว่านี่คือการหยุดฉุกเฉิน แล้วเขาจะเข้าไปในตู้โดยสารเพื่อจุดระเบิดไม่ได้ คุณปลดล็อกประตูขณะรถไฟกำลังวิ่งได้ไหม ได้ พอฉันเรียกแกก็ทำอย่างนั้น ส่วนที่เหลือปล่อยให้ฉันจัดการ ส่วนที่เหลือคืออะไรกัน โยนมันลงจากรถ เดวิดมาถึงนอกห้องน้ำ เตรียมท่า พร้อม ขับได้แล้ว คนนี้ใส่เสื้อยืด ไม่เห็นมีอะไรติดตัวเลย ดูเหมือนจะไม่มีพิรุธอะไร เดวิดรู้สึกว่าอาจจะเข้าใจผิดไป แต่เพื่อความแน่ใจ เขาก็เลยเดินตามไปอีกหน่อย คนนั้นเดินช้าๆสบายๆ เดินออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่ายังไงก็ไม่เหมือนคนกำลังพกระเบิด ดังนั้นเดวิดจึงหยุด ไม่พบอุปกรณ์ใดๆบนตัวเป้าหมาย เขาเป็นชายเชื้อสายเอเชียอายุประมาณ 30 ปีสวมหมวกเบสบอลสีดำ เสื้อยืดสีเทาถือแจ็คเก็ตสีเขียวอยู่ แจ้งหน่วยบัญชาการอาวุธพิเศษว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปยังหัวรถจักร และไม่มีสัญญาณของการคุกคาม พนักงานรถไฟก็โล่งใจเช่นกัน แต่เดวิดก็ยังไม่วางใจ ผมจะไปดูในห้องน้ำว่ามีร่องรอยระเบิดหรือเปล่า ขอให้สันติสุขจงมีแก่ท่าน ฉันแค่อยากคุยด้วย แค่นั้นเอง ฉันเห็นว่าคุณกลัวเหมือนฉัน คุณหนูฉันแค่อยากช่วยคุณ คุณไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก คุณยังหันกลับมาได้ อย่าทำอย่างนั้นได้โปรดอย่าทำอย่างนั้น อย่าขยับ อย่าขยับได้โปรดอย่าขยับ ได้โปรด อย่าขยับ อย่าขยับ ขอร้อง ขอร้อง คุณไม่อยากทำอย่างนั้นหรอก คุณดูเหมือนไม่อยากทำ ตำรวจสวัสดิ์กำลังจะมา เพื่อไม่ให้เด็กหญิงตกใจ เดวิดบอกความจริงกับเธอ แต่ก็บอกทันทีว่า เขาจะช่วยเธอติดต่อกับตำรวจ คิดว่าอย่างนั้นได้ไหม แค่คุยกันเริ่มแบบนี้ได้ไหม เด็กหญิงยังไม่ตอบ แต่อารมณ์ก็ไม่ผันผวนอีกแล้ว เดวิดค่อยๆยกโทรศัพท์ขึ้นช้าๆ มีผู้ก่อการร้ายถือระเบิดอีกคน แต่เรากำลังคุยกันอยู่ เขียนมันลงไปตอนนี้ หญิงเอเชียรุ่นเยาว์สวมเสื้อกั๊กระเบิด แจ้งหน่วยบัญชาการอาวุธพิเศษว่าเธอพร้อมจะเจรจา ขอให้เจ้าหน้าที่ติดอาวุธอยู่เฉยๆก่อนอย่าขึ้นรถ และให้เจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่เจรจา ฉันจะนำการปฏิบัติการครั้งนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือ อพยพผู้โดยสารในตู้โดยสารใกล้เคียง ค่ะได้เลยค่ะ พนักงานรถไฟเปิดประกาศ ขอให้ผู้โดยสารในสองตู้โดยสารย้ายไปตู้โดยสารอื่น ผู้โดยสารดูงงๆกันเล็กน้อย แต่ก็ทำตามคำแนะนำของพนักงานรถไฟอย่างรวดเร็ว หลังจากได้รับการแจ้งเตือนซ้ำๆ คุณผู้หญิงที่ดูแลเด็กให้เดวิดปลุกเด็กทั้งสองคน ฉันแค่จะแวะดูให้แน่ใจ ทุกคนไปกันอย่างปลอดภัยแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ฉันไม่ไปไหนหรอก ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ เดวิดหันกลับไปมอง เห็นลูกๆถูกพาตัวไปแล้ว เขาก็เลยสบายใจขึ้นมา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมชื่อเดวิด เดวิด บาร์แล้วคุณล่ะ นาเดีย ที่แท้นาเดียก็พูดภาษาอังกฤษได้ด้วย แล้วเขาก็ถามนาเดียว่าผู้ชายคนนั้น เมื่อกี้เป็นสามีของเธอหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า สามีของคุณอยากให้คุณตายหรือเปล่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นวีรสตรีหรอกนาเดีย เราสามารถถอดระเบิดออกได้ และเราสามารถปกป้องคุณจากการคุกคามของสามีคุณได้ ถ้าคุณไม่อยากเจอเขาอีกคุณก็ไม่ต้องเจอเขาอีกเลย นาเดียไม่มองเขาอีกแล้ว นี่ นาเดีย นาเดียดูฉันสิ ฉันกลัวเหมือนกันนะฉันรับรอง ฉันแค่พาลูกๆกลับบ้านเราไปเยี่ยมแม่ฉัน คุณมีลูกไหมคะ มีค่ะสองคน นี่คือไอลาเธออายุ10 ขวบ และนี่คือชาลีเขาอายุ8 ขวบ รูปลูกๆของเดวิดดูเหมือนจะทำให้นาเดียรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ก็คุยกันไม่นาน รถไฟลดความเร็วลง เตรียมจอด นาเดียก็เริ่มประหม่าอีกครั้ง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงไซเรนข้างนอก หยุดเถอะหยุดเถอะฟังฉันก่อนฟังฉันก่อน ทำไมคนที่คุณรักถึงอยากให้คุณฆ่าตัวตายล่ะคะ คุณโดนล้างสมองแล้ว เขาโดนคุณก็โดน ฉันรู้ ฉันไปอัฟกานิสถานมาฉันเห็นคนถูกฆ่ามากมาย ฉันเองก็เกือบจะถูกฆ่าตายเพื่ออะไรไม่มีความหมายอะไรเลย พวกนักการเมืองนั่น คนขี้ขลาดพวกโกหกของเราของพวกเขา พวกนั้นพูดแต่เรื่องไร้สาระแต่ไม่เคยอยากจะเสียเลือดแม้แต่หยดเดียว แต่คุณกับฉันเราเป็นเพียงเครื่องสังเวย อย่าให้พวกเขาชนะ นาเดีย อย่าให้พวกเขาชนะ เผชิญหน้ากับผู้ก่อการร้ายที่ไม่แน่นอน สิ่งสำคัญตอนนี้คือการปลอบประโลมเธอ นี่ต้องการนักเจรจาที่ใจเย็นอ่อนโยนและเข้าใจคน อย่างไรก็ตาม ตำรวจนอกนั้นต่างก็เตรียมพร้อมเต็มที่ ตำรวจติดอาวุธ นอนลงกับพื้น ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ นอนลง นอนลง ตำรวจติดอาวุธ สารวัตรเดวิดบาทหน่วยคุ้มกันบุคคลสำคัญ หยุดยิง พวกเรารู้ว่าคุณเป็นใครถอยไป ไม่เป็นไร ฉันจะไม่ไปไหน ถ้าเขาขยับออกไป นาเดียก็จะปิดประตู พร้อมกับการปิด ความวิตกกังวลของเธอก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันต้องการให้คุณถอยหลังช้าๆ ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะอยู่ที่นี่กับคุณ ไม่เป็นไรไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีแค่เราสองคนคุยกันอยู่ตรงนี้ อย่าขยับแม้แต่น้อย ห่างจากเป้าหมาย พร้อมแล้ว เธอกำลังร่วมมือแล้ว เธอมีท่าทีว่าจะยอมจำนน เธอไม่คิดจะเปิดใช้งานอุปกรณ์นั้น เรียกผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดมา พวกเขามาแล้ว ตอนนี้ถอยไป ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ไปไหนหรอก เดวิดถอยไป นาเดียคุณต้องทำให้พวกเขาเห็นว่าคุณจะไม่จุดชนวนระเบิด ดังนั้นเมื่อฉันเรียกคุณ ฉันอยากให้คุณยกมือทั้งสองข้างขึ้น คุณทำอย่างนั้นได้ไหมเมื่อฉันเรียกคุณ ห่างออกไป นาเดียจะกางแขนออก แล้วพวกเราก็จะรอเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่ควบคุมปฏิบัติการภาคสนามเรียกเจ้าหน้าที่ควบคุมยุทธวิธี ได้รับคำสั่งเตือนซ้ำให้ถอยหลังแล้วสารวัตรบาท แต่เขาไม่ยอมปฏิบัติตาม เราไม่สามารถยิงถูกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แค่นี้แหละค่อยๆเข้ามาใกล้ฉัน มานี่มาใกล้ฉันหน่อยอย่างนี้แหละ ดีมากทำได้ดี ทำได้ดีมาก นาเดีย ปืนกระบอกนั้นนั่นคือปืนคาบิน MCX มันยิงทะลุตัวเราสองคนได้ด้วยกระสุนนัดเดียว ฉันเชื่อว่าพวกเขาจะไม่ยิงพวกเดียวกันหรอก ใช่ไหม คุณเชื่อฉันด้วยไหม ได้ มือซุ่มยิงตรวจสอบสถานการณ์ แล้วรายงานผ่านวิทยุสื่อสาร ว่าต้องให้เป้าหมายออกจากห้องน้ำก่อนถึงจะยิงได้ เมื่อผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการภาคสนามได้รับรายงาน ก็สั่งให้เดวิดปล่อยนาเดียออกมา ไม่ได้ เธอต้องอยู่ที่นั่นรอเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด เราทำอย่างนี้ อย่าขยับ ออกมาจากห้องน้ำ ออกมาคุณผู้หญิงคุณต้องเชื่อฟังฉัน เรียกผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดมา เดวิดหลบไป อย่ายิง อย่าทำอย่างนั้น เดวิดรู้ทันแผนของตำรวจ แต่ผู้บัญชาการสั่งนาเดียโดยตรง คุณต้องออกมาจากห้องน้ำ นาเดียอยู่ตรงนี้อย่าขยับ อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น เดวิดถอยหลัง ออกมา ออกมา อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นแหละ อย่าทำอย่างนั้น นี่มันอะไรออกมาจากห้องน้ำสักที อย่า ยิงไม่ได้ ได้แล้ว อย่ายิง ได้แล้วนาเดียกอดแน่นๆ เดวิดกอดนาเดียแน่น พร้อมกับหมุนตัวไปเรื่อยๆ ใช้ร่างกายตัวเองปกป้องเธอ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของมือปืนซุ่มยิง ฐานบัญชาการสามารถกำจัดเป้าหมายได้ไหม ไม่สามารถ อย่างนั้นแหละ นาเดีย เคลื่อนที่ต่อไป ยิงซ้ำไม่ได้แม่นยำไม่พอ ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิด ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดมาแล้ว ขอบคุณค่ะ หลังจากผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดมาถึง ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่อยู่ข้างๆ ก็ลดอาวุธลงเช่นกัน เดวิดรู้แล้ว นาเดียปลอดภัยชั่วคราว ใจเย็นๆ คุณหนู ฉันชื่อแคเรน ตอนนี้ฉันต้องการให้คุณวางมือลง ดีมากตอนนี้หันฝ่ามือมาทางฉัน อย่าไปไหน นาเดียฉันจะไปอยู่ข้างๆ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะเดินไปหาคุณ นาเดีย ผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดถามเธอเกี่ยวกับอุปกรณ์บนมือของเธอ นาเดียตอบอย่างตรงไปตรงมา โปรดเหยียดแขนของคุณออก โปรดชูมือขึ้น ยกมือขึ้นทั้งสองข้าง ดีมาก ช่วยหันหลังให้ฉันหน่อย ฉันจะถอดสายสะพายแล้วนะ ฉันต้องการให้ทุกคนออกไปข้างนอกทันที เปิดประตู ฉันจะลงไปที่รถแล้ว ฉันจะให้คุณตามฉันมา ได้ไหมคะ เอาล่ะค่อยๆลงมา ให้พวกเราเห็นมือคุณด้วย ใจเย็นๆ หลังจากที่นาเดียลงจากรถ พวกเขาเห็น สามีของเธอถูกจับอยู่ไม่ไกลจากตู้รถไฟ สามีของเธอก็ถูกจับไปแล้วเช่นกัน นับจากนั้น นาเดียปลอดภัยแล้ว มันจบแล้ว เธอปลอดภัยแล้ว เขาทำร้ายเธอไม่ได้อีกแล้ว ไม่มีใครทำร้ายเธอได้อีกแล้ว จนกระทั่งถึงตอนนี้ เดวิดถึงกับถอนหายใจด้วยความโล่งอก สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เมืองในใจ พากย์เสียงตอนแรกของบอดี้การ์ดคนสนิท สภาพแวดล้อมการรับชมที่ดีนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกเราทุกคน หวังว่าเราจะสามารถรับรู้ถึงความแตกต่างของโลกใบนี้ไปด้วยกัน เห็นต่างได้อยู่ร่วมกันได้ ในคืนที่เหตุการณ์ก่อการร้ายถูกขัดขวาง รถตำรวจคันหนึ่งได้คุ้มกันเดวิดและลูกๆของเขากลับบ้าน แม่ของเด็กๆรออยู่หน้าบ้านนานแล้ว เธอโอบกอดพวกเขาแน่น ดูเหมือนจะได้ยินเรื่องราวสยองขวัญบนรถไฟแล้ว เห็นเดวิดเดินเข้ามา เธอก็เข้าไปกอดเขาเช่นกัน เดวิดรู้สึกแปลกๆ เพราะทั้งสองไม่ได้ใกล้ชิดกันแบบนี้มานานแล้ว นี่คือภรรยาที่เขาเป็นห่วงมานาน ฉันรู้สึกแย่เล็กน้อย คืนนั้น ทั้งสองคนพาลูกๆเข้านอน หลังจากออกจากห้องของลูกๆแล้ว เดวิดบอกว่าเขาควรกลับบ้านแล้ว แต่ภรรยาบอกว่าถ้าเขาต้องการก็ยังสามารถอยู่ได้ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ เมื่อเผชิญกับความอ่อนโยนของภรรยา เดวิดก็รู้สึกใจเต้น จึงจับมือเธอไว้ มาเถอะเราลงไปคุยกันข้างล่าง พระเจ้า เดวิด ที่แท้เขาก็เข้าใจผิดในความหมายของเธอ ขอโทษครับ ขอโทษ ฉันโง่จริงๆ ขอโทษ ขอโทษ เธอแค่ต้องการจะคุยกับเขา เดวิดรีบออกจากบ้านของภรรยา เขาอับอายมาก จริงๆ แล้วเขาและภรรยาแยกกันอยู่มานานแล้ว ความอ่อนโยนของภรรยาเมื่อครู่ แค่เพราะได้ยินเรื่องที่เดวิดรอดตายหวุดหวิดและความกล้าหาญของเขาเมื่อคืนนี้ ฉันเลยรู้สึกสงสารเขา แต่นั่นไม่ใช่สัญญาณว่าความรักจะกลับมา เช้าวันรุ่งขึ้น เดวิดขับรถไปทำงาน วิทยุรายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์น่ากลัวเมื่อคืนที่ผ่านมา ผู้ต้องสงสัยไม่ให้ข้อมูลใดๆ ตำรวจวิเคราะห์จากความซับซ้อนของเสื้อกั๊กระเบิด คาดว่าผู้ต้องสงสัยมีกลุ่มก่อการร้ายอยู่เบื้องหลัง ศูนย์วิเคราะห์การก่อการร้ายร่วมของอังกฤษ JTAC ได้ปรับระดับภัยคุกคามการก่อการร้ายเป็น ระดับค่อนข้างร้ายแรง Substantial เดวิดไปพบผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาถามเขาว่า หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ต้องการลาพักร้อนหรือปรึกษาจิตแพทย์หรือไม่ เดวิดปฏิเสธทันทีโดยไม่ลังเล เขาบอกว่าจะทำงานต่อไป เจ้านายชมเชยความกล้าหาญของเขาเมื่อวานนี้ และให้เลื่อนตำแหน่งเล็กน้อย มอบหมายให้เขาไปคุ้มกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เดวิดอึ้งไปเล็กน้อย เขาเกลียดนักการเมืองมาก เมื่อครู่บนรถ เขาได้ยินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พูดทางวิทยุ ก่อนที่เราจะเริ่มนิกฉันอยากจะแสดงความขอบคุณ ต่อความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกคน ความเสียสละของพวกเขาช่วยขัดขวางการโจมตีทางการก่อการร้ายครั้งร้ายแรงนี้ เขายังได้พ่นลมออกมาด้วย นี่มันการเลื่อนตำแหน่งนี่นา ดี ขอบคุณครับคุณผู้หญิง เดวิดหน้าตาไม่ดีนักหลังจากออกจากห้องทำงานของเจ้านาย ดูเหมือนเขาจะไม่ต้องการงานแบบนี้ เดวิดกลับบ้าน แล้วก็ค้นหาข้อมูลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทางออนไลน์ก่อน ชื่อของเธอคือจูเลียมอนแทกู เป็นผู้หญิงอายุ 41 ปี ได้ดำรงตำแหน่งหนึ่งในสี่ตำแหน่งสำคัญของคณะรัฐมนตรีอังกฤษตั้งแต่อายุยังน้อย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เธอคือดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการการเมือง แต่สไตล์การเมืองของเธอก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก เดวิดอดสงสัยไม่ได้ จึงค้นหาบันทึกการลงคะแนนของเธอในสภา แล้วก็พบว่าเธอลงคะแนนสนับสนุนการส่งทหารอังกฤษไปรบในต่างประเทศบ่อยครั้ง สนับสนุนการปฏิบัติการของอังกฤษในอิรักและอัฟกานิสถาน เดวิดเองก็เป็นทหารผ่านศึกจากอัฟกานิสถานเช่นกัน เขายังมีร่องรอยแผลเป็นจากสนามรบอยู่บนตัว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงบาดแผลในใจของเขา คนอย่างจูเลีย คงเป็นนักการเมืองเย็นชาอย่างที่เขาเคยพูดถึงนั่นแหละ พวกนักการเมืองน่ะ คนขี้ขลาดโกหกของเราของพวกเขา พวกที่พูดแต่เปล่าๆ แต่ไม่ยอมเสียเลือดแม้แต่หยดเดียว เช้า เดวิดสวมเสื้อเกราะกันกระสุน แล้วสวมเสื้อเชิ้ตและสูททับอีกชั้น เขาไปรับปืนพกและกระสุนจากคลังอาวุธ ถึงแม้ว่างานจะยังไม่เริ่ม เขาก็ยืนตัวตรง แต่งตัวเรียบร้อยดูสง่างาม เขาจะรักษาความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มที่ และลืมความกลัวและความเจ็บปวดของตัวเองไปชั่วคราว ตอนนี้เขาไม่ใช่เดวิด เบตเขาเป็นบอดี้การ์ด